เดี๋ยวลองให้ชิมรสหนึ่งเราแหกกฎไปหลายข้อมากในธุรกิจไอติม
พอได้ทานแล้วก็แบบมันมีเสน่ห์มันมีความแปลกมันไม่ใช่ไอติมที่หาทานได้ตามร้านทั่วไป อะไรเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในธุรกิจของคุณที่มันทำให้ Guss Damn Good ยอดขายปีละ100 กว่าล้าน maintain ให้มันขยายได้18 สาขาอะไรเงี้ย
ผมอะไม่ได้รู้สึกว่า Guss มันมีจุดเปลี่ยน อะไรที่สำคัญตลอดระยะเวลา 10 ปี ผมรู้สึกว่า Guss มันเหมือนก็ยังเป็น Guss อยู่ ตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้คือจิตวิญญาณมันยังเหมือนเดิม แต่ว่าผมรู้สึกว่าจุดเปลี่ยนอันหนึ่งที่เริ่ม shape ไอเดียของเราที่มันทำให้เราแบบกล้าออกนอกกรอบกล้าทำ Guss Grocery อย่างฝา Grocery ไม่ใช่ story เราด้วยซ้ำทำไมเรากล้าทำทำไมเราถึงกล้า เพราะเราเชื่อว่าแบบแต่ละแบรนด์มันมี story อยู่แล้ว ลูกค้าก็มี story ของเขาอยู่แล้ว
เราอยากทำโปรเจกต์ Guss Grocery ที่ชูวัตถุดิบของเขาว่าออกมาเป็นไอศครีมให้ได้ดีที่สุด ตั้งใจชูวัตถุดิบเขาเป็นหลัก แล้วก็มา craft วัตถุดิบของเขาออกมาเป็นไอศครีม ก็จะมีอันนี้
เอกสขอนแก่น
คือสอขอนแก่นเนี่ยเป็นรสหมูหยอง
อ๋อ
ทำไอติมรสหมูหยอง อันนี้แม่ประนอม
แม่ประนอมก็เอ็กด้วย
แม่ประนอมก็เอ็กก็มีเป็นไอติมไข่เค็ม แล้วก็น้ำพริกเผาแม่ประนอม แล้วก็อันนี้ก็คือตะขาบตะขาบพันตัวเป็นซอเบต์รากบัว
ตาขาผ้าตัว
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ตะขาบหวาน ปกติตะขาบจะขมเนาะ
อ๋อ
ก็มีบาร์บีคิวพาซ่าเป็นซอสบาร์บีคิวพาซ่าคาราเมล
ซอสบาร์บีคิวพาซ่าเนี่ยนะเอามาทำเป็นไอติม
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เข้า
ข้าว
เข้า
<laughs> โลซ่า
โรซ่า
โรซ่าเป็นซอเบมะเขือเทศก็มีจอลลี่แบร์ก็เอาหมีทุกตัวมาต้มรวมกันกลายเป็นซอเบรสจอลลี่แบร์อันนี้เป็นอาร์เซนอลเป็นไอติม
ซอเบ จอลลี่แบร์
คุกกี้
ช็อกโกแลตกับคุกกี้อาร์เซนอล
เข้าใจง่าย
มาม่า
มาม่า base เป็นมะนาวแป้นแล้วก็มีเครื่องมาม่าเป็น crumble มาม่าใส่พริกเผาใส่ผง
อันนี้มันจะกินยังไงเนี่ย
ภูเขาทองฝาเขียวอร่อยอันนี้ขายดีเลยนะ
เค็มไหม
เค็มนิดหน่อยแล้วก็มีกลิ่นเหมือนแบบเปิดขวดฝาเขียวอะ่ะก็เป็นโปรเจกต์ที่สนุกไวรัลคนชอบมากแล้วก็ activate good feeling มาก อยากให้คุณเปิดลองกินไอติมที่มันใหม่ๆเนี่ย
นี่คือไอติมที่สดที่สุดก่อนทำ harden
ที่สดที่สุด
ใช่
ก่อนทำให้มันแข็งขึ้น
ใช่
ใช่แบบ fresh มาก
เชชมาลองกินดู
อืม
เค็มๆอันนี้คือรสที่เราขาย
มันจะมีความเหมือน soft serve
เนี่ยคุณเปิดเราทำอันนี้ทีละถ้วยตอนนี้ยังทำแบบเดิมอยู่นี่ทำอย่างนี้นะเราใช้ skill การทำเค้กไง
ซึ่งคุณทำเค้กเป็น
ไม่เป็นไม่เป็น เฮ้ยอบขนมพอได้เนี่ยเราก็จะทำอย่างนี้เห็นไหมแล้วเราก็จะเช็ดขอบ
อ๋อ โอเค
แล้วเราก็จะปิดฝาแล้วก็พร้อมขาย
นี่มันงานคราฟต์นะเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจำลองสถานการณ์ที่เขาเริ่มต้นทำธุรกิจนี้
ใช่ เครื่องนี้เครื่องแรกสุดของเราเป็นเครื่องอิตาลีค่ะ
คุณอาจจะคิดว่าเป็นเตาอบเตาปิ้งธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมได้ยินว่าเงินทุนตั้งต้นจะซื้อเครื่องนี้นี่ครึ่งล้านได้เลยป่ะ
ใช่น่าจะสัก 4-5 แสน
4-5 แสน
แล้วตอนนั้นคุณยังไม่ได้เริ่มทำธุรกิจด้วยแปลว่าถ้าเกิดคุณลงทุนกับสิ่งนี้
ใช่ครับ
500,000 นะมันเหมือนกับคุณต้องตั้งใจจริงจังที่จะทำธุรกิจนี้ละ
อืม
เลิกไม่ได้
ซื้อมาเพื่อที่จะไม่ถอยหลังเนี่ยแหละ
ใช่
Smart Home Smart Solution ตอบสนองรูปแบบชีวิตแนวใหม่ เครื่องใช้ไฟฟ้ายอดนิยมของคนไทย